การเอาใจใส่ดูแลชาวบ้านอย่างใกล้ชิด เป็นหลักการที่สำคัญอย่างหนึ่งในการปกครอง นายสุรเชษฐ์ ตาคำมา ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 13 ตำบลสุเทพ อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ ได้แบ่งการปกครองในหมู่บ้านออกเป็น 10 คุ้มบ้าน และมอบหมายให้คณะกรรมการในแต่ละคุ้มบ้านได้ร่วมกันบริหารจัดการ และดูแลคุ้มบ้านของตนเอง และแก้ไขปัญหาของชาวบ้านได้เป็นอย่างดี อีกทั้งยังส่งเสริมให้แต่ละคุ้มบ้านสร้างรายได้ ด้วยการผลิตสินค้าประจำคุ้มบ้านของตนเองอีกด้วย พร้อมกันนี้ ผู้ใหญ่สุรเชษฐ์ได้พัฒนาการท่องเที่ยวของหมู่บ้าน โดยการจัดทำโครงการกาดริมน้ำสันลมจอย เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สะท้อนวิถีชีวิตพื้นบ้าน ให้นักท่องเที่ยวได้ซึมซับบรรยากาศ และเลือกซื้อสินค้าจากฝีมือของชาวบ้าน เป็นการสร้างรายได้ให้กับชาวสันลมจอยทั้ง 10 คุ้มบ้านอย่างยั่งยืน
ทำวันนี้ให้ดีที่สุด